การบาดเจ็บขึ้นมานะครับ
ผมไม่เข้าใจนะครับดูบอลมา 2 วัน
ช่วงท้ายเกมอย่างนี้
ตัวนี้ครับไม่รู้เจ็บ
บอลหญิง
แต่มีพันอยู่นะครับ
ชิงกับเวียดนาม
ที่หัวเข่าเนี่ยครับ
ก็เล่นดีกว่านะแต่จบไม่ได้ สุดท้ายแพ้
เมขึ้นมาสักครู่
ช่วงใกล้จะหมดเวลา 1-0 นี่ บอลชายเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เชียร์ลี โวยสตาร์ตัวเอง
เล่นดีกว่าเขาตั้งเยอะ
ส่วนแฟนดาวทองนี่เขาก็
เคาะบอลก็ดี
แต่ยังไม่หมดนะครับอย่าเพิ่งถอดใจครับ
มาตรฐานเราอยู่ตรงไหน ผมงงมากเลย
เปลี่ยนดึงเลยครับ
ทำไมลงมาอุดทำไมก็ไม่รู้
หลังจากเยือนวีรพลนะครับมา
ทั้งที่ต่อบอลก็ดีกว่ามีโอกาสก็ดีกว่าเขา
ครับ
อยู่ๆลงมาอุดเขายิงซะงั้น อ้าวดูนี่ เป็นไงล่ะ
นะครับ
ช้างศึก
ก็เซตเวลาหน้าดู
สู้เขายังไงแล้วทีนี้มาตรฐานจะอยู่ตรงไหน
ใช่ครับเข้มตลอด
อนาคตบอลไทยจะเป็นยังไง
ซอนี่
ผมดูไปผมปวดใจไป แต่ก็ต้องเชียร์เหมือนเดิมแหละแต่ว่า เป็นความหวังลมแรงๆสำหรับเราไง
มาตรงกลางครับ
ที่จะให้บอลไทยเราสู่ระดับโลก อ้าวซีเกมยังไม่ได้เหรียญทองแล้ว
ลูกนี้ ดีว่ากวินยังเซฟได้
มันจะไปเล่นกับใครเขาวะ
ใจฟ้านะครับจังหวะที่
โอ้ย